ก็วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ ก็ถ้าเราพูดไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าเราสัญญาว่าครั้งนี้เราจะพูดให้มันชัดขึ้นนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย พี่ตื่นเร็ว อะ พี่ไปนั่งเก้าอี้ก่อนไหม โอเค เออ อึบ เออ แล้วพี่วันนี้พี่ว่างไหม ก็ พี่ก็ว่างนะ พี่ว่างสัก ครึ่งวันอะ แล้วพี่ก็ ตอน ครึ่งวันหลังๆก็พี่ก็จะไปดูหนังกับเพื่อน อ๋อโอเค นิ่งนองนิ่งนอง อ้าวใครมาเนี่ยเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูก่อนนะพี่ โอเค อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่พี่เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านใหม่เนี่ย อ้าวเหรอ เออสวัสดีค่ะฉันชื่อ พิงกี้นะคะ สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จัก เหมือนกันค่ะ ก็ฉันเป็นเพื่อนบ้านใหม่นะคะ อ่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะคือว่าฉันซุ่มซ่ามนี่ค่ะอ่าไม่เป็นไรครับ คุณจะนั่งก่อนไหมครับ ก็ดีนะคะ งั้นก็เชิญเลยครับ อืม เก้าอี้บ้านคุณสบายจังนะคะ ก็ เหรอครับ คุณ อยากกินอะไรไหมล่ะครับ อืม คุณแน่ใจเหรอว่าจะไม่รบกวนพวกคุณนะคะ ไม่รบกวนแน่นอนครับ
จอนไอ้นี่เป็นคนลาวนะ พระเอก
อ้าวเหรอ พูดไทยได้เหรอ
แม่มันเป็นคนลาวพ่อเป็นฝรั่ง
เอ่อ เอา
อ้าวเหรอ
อ่ะ ฉันว่าฉันนั่งตรงนี้ดีกว่านะคะ
แล้วทำไมทำละครไทย
แล้วคุณอยากกินอะไรล่ะครับ
ก็มันเป็นดารา
ขอแค่น้ำเปล่าก็พอค่ะ โอเคครับ
อืม
ลูกครึ่งลาว ฝรั่ง
นี่ครับน้ำเปล่า นี่ของคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้กินน้ำเปล่าแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็ คุณกินหมดหรือยังครับ ฉันกินหมดแล้วค่ะ
หมอไว
เดี๋ยวผมเอาไปทิ้งก่อนนะครับ
อืม
คุณอยากจะไปเยี่ยมบ้านฉันไหมล่ะคะ ก็ดีนะคะ ดีเลยครับ อืม งั้นก็ตามฉันมานะคะ ไปเถอะพี่ อ้าว ก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามัน ว่างไปหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คือว่าฉันเพิ่งย้ายมาใหม่ก็เลยยังไม่ได้จัดบ้านอะไรมากนะคะ อ๋อ แล้วฉันก็ ไม่ได้เตรียมอาหารอะไรไว้ให้พวกคุณด้วย ฉันไม่คิดว่าพวกคุณจะมาน่ะ ที่จริงฉันคิดว่าฉันไม่คิด ฉันคิดว่าฉันไม่น่าจะชวนพวกคุณมาด้วยซ้ำนะ แต่ว่าฉันก็ชวนคุณมา อ่าเหรอคะ ใช่ค่ะ อ่ะ อืม เราไปร้านอาหารกันไหมคะ ก็ดีค่ะ อ่ารอฉันด้วยค่ะ รอผมด้วย หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ก็ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกเรานะคะ โอเคค่ะ ก็ ฉันก็ขอบคุณมากนะคะ อ่า พี่คงต้องไปแล้วล่ะ อ่า หนูไปด้วย เอ่ม บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บาย บ๊ายบาย อุ๊ย